สวัสดีครับ หลังจากที่ผมแสดงวิธีการติดตั้ง Windows แบบง่ายๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็มาแจกโค้ดกัน ซึ่งโค้ดเนี่ยผมใส่ลิงก์เอาไว้ที่รายละเอียดของวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 ไฟล์ด้วยกัน ไฟล์ readme เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่แสดงรายละเอียดของโค้ดต่างๆ ที่นำมาแจกรวมทั้งวิธีการติดตั้ง Windows นะครับ ในส่วนของ Rufus Option ตัวนี้ก็จะเป็นภาพตัวเลือกของ Rufus นะครับ ซึ่งโค้ดที่นำมาแจกเนี่ยผมนำมาจากการเขียนชุดติดตั้ง Windows หรือว่าไฟล์ ISO ของ Windows ลงบน Flash Drive ด้วย Rufus นะครับ แล้วผมก็ไปนำโค้ดที่ Rufus เนี่ยเขียนชุดติดตั้งมาครับ แล้วก็มาปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำมาทำเป็นโค้ดเอามาแจกกันนะครับ ในส่วนของ unattend notpm อันนี้ก็คือไฟล์สำหรับเครื่องที่ไม่รองรับการติดตั้ง Windows 11 หรือว่าเครื่องที่ไม่มี TPM นะครับ ในส่วนของ unattend TPM อันนี้ก็คือสำหรับเครื่องที่รองรับการติดตั้ง Windows 11 มี TPM นะครับ ไปดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้ก็คือชุดติดตั้ง Windows นะครับที่อยู่บน Flash Drive นะครับ แล้วก็มีไฟล์ที่ผมนำมาแจกด้วยนะครับ ก็คือ readme readme เนี่ยเมื่อเปิดขึ้นมานะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่าง unattend notpm อันนี้ก็คือสำหรับเครื่องที่ไม่รองรับการติดตั้ง Windows 11 แล้วตัวเลือกมีอะไรบ้างก็คือจะมีการข้ามการตรวจสอบ CPU RAM Secure Boot TPM 2.0 นะครับ ข้ามการใช้ Microsoft Account แล้วก็สร้างบัญชีชื่อ User นะครับ มีการตั้งค่าภูมิภาคของประเทศไทย โดยปกติเวลาที่เราติดตั้ง Windows เสร็จนะครับ เราก็จะมาตั้งเรื่อง Keyboard Time Zone นะครับ Regional Format อะไรต่างๆ พวกนี้มาตั้งแบบ manual แต่ว่าชุดนี้หลังจากที่ติดตั้งเสร็จ การตั้งค่าแบบเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องไปติดตั้งแล้วนะครับ เพราะว่าระบบตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ข้ามความเป็นส่วนตัวนะครับ ปิดการเข้ารหัสอัตโนมัติด้วย BitLocker นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกสำหรับคอมพิวเตอร์ที่ไม่รองรับการติดตั้ง Windows 11 สำหรับเครื่องที่รองรับการติดตั้ง Windows 11 นะครับ เราก็จะให้มีการตรวจสอบ CPU RAM Secure Boot TPM 2.0 ปกตินะครับ เพื่อความปลอดภัยนะแล้วก็มีตัวเลือกอื่นๆ คล้ายกันกับด้านบนนะครับนะแล้วก็เวลาติดตั้ง Windows 11 ชื่อผู้ใช้จะชื่อ User นะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนได้ ถัดมาก็ ไม่มีรหัสผ่าน ถ้าเราต้องการจะใส่รหัสผ่านให้กับ ผู้ใช้นะครับ เราก็ ตั้งเองในภายหลังนะครับ แล้วก็โค้ดเนี้ย ปรับมาจาก Rufus นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็ เปิดไฟล์ zip ขึ้นมานะครับ ที่ต้องการนะครับว่าจะใช้แบบที่ไม่รองรับ Windows 11 หรือว่ารองรับ Windows 11 นะครับ แล้วก็คัดลอกโฟลเดอร์ source แล้วก็ไปที่ root นะครับ แล้วก็ไปวาง แล้วก็นำไปบูตเครื่องเพื่อติดตั้ง Windows ได้เลยนะครับ แต่ว่า แนะนำนะครับให้ถอดสายแลนออกก่อนนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็เสียบสายแลนปกตินะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าอยู่อย่างเดียวก็คือในเรื่องของ ปุ่มสลับภาษาหรือว่าปุ่มตัวหนอนนั่นเอง เพื่อสลับแป้นพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นก็ไป ติดตั้งไดรเวอร์นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถจะ ใช้งาน Windows ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้ง ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเลือก ที่ผมนำมาจาก Rufus นั้นมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือตัวเลือกของ Rufus สำหรับ คอมพิวเตอร์ ที่ไม่รองรับการติดตั้ง Windows 11 นะครับ ผมใส่ตัวเลือกมาทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลือกตัวเลือกมาทั้งหมดเลยสำหรับคอมพิวเตอร์ ที่ รองรับการติดตั้ง Windows 11 ผมก็จะยกเลิก remove requirement for เนี่ยตรงเนี้ยตัวเลือกแรก ผมจะ ไม่ติ๊กถูกนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ สองไฟล์นี้ก็เลือกเอานะครับว่าเราจะติดตั้ง Windows สำหรับคอมพิวเตอร์ที่รองรับ Windows 11 เราก็มาเลือกตัวนี้ ถ้าคอมพิวเตอร์ไม่รองรับ Windows 11 เราก็มาเลือก unattend notpm วิธีการใช้นะครับ เราก็เลือกไฟล์ที่ต้องการ จากนั้นก็เปิด นะครับโดยการดับเบิลคลิก จากนั้นก็ไปเลือก folder source นะครับ แล้วก็เลือกปุ๊บก็คัดลอกมา แล้วก็กลับมาที่ root นะครับ จากนั้นก็เพจ พอเราคลิกไปที่เพจปุ๊บ นะ ก็จะมีการเขียนข้อมูลลงไปในโฟลเดอร์ source นะครับนี่โฟลเดอร์นี้ OEM ตรงนี้ นี่ก็คือไฟล์ ที่ เพิ่มเข้ามานะครับ ช่วยให้เราติดตั้ง Windows แบบง่ายๆเลย เมื่อเราดับเบิลคลิกไปนะครับ เราก็จะเห็นโค้ดต่างๆ อันนี้ สำหรับ เครื่องที่ไม่รองรับการติดตั้ง Windows 11 นะครับ ก็จะมีการ bypass หรือว่าข้ามการตรวจสอบ TPM ครับ ข้ามการตรวจสอบ Secure Boot ครับ ข้ามการตรวจสอบ RAM ครับ นี่ก็จะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน ในส่วนของโค้ดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ข้ามการใช้ Microsoft Account ชื่อผู้ใช้หากเราต้องการเปลี่ยนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยจะเป็น User นะครับหากต้องการเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนตรงนี้ตรง name เนี่ย User ก็เปลี่ยนเป็นชื่ออื่น ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่ออื่น นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยเนี่ยตรงนี้ User เนี่ย มันใช่ไหมมันจะมี User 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 ตรงนี้ก็เหมือนกัน ในส่วนที่ผมแก้โค้ดนะครับก็คือตรงนี้จาก yes เป็น no ก็คือ โดยปกติ Rufus เขาจะเขียนชื่อผู้ใช้มาแล้วไม่มีรหัสผ่าน แต่ว่าเวลาที่ล็อกอิน เขาจะบังคับให้เปลี่ยนรหัสผ่าน ผมก็จะมาเปลี่ยนเป็น no ก็คือไม่ให้เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ถัดมาที่ผมมาแก้ด้วยก็คือตรงนี้ผมมาใส่ 0409 แล้วก็โคลอนตรงนี้เพิ่มเข้าไปด้วย ซึ่งโค้ดตัวนี้ เวลาที่ Rufus เขาเขียนมาให้เนี่ย เวลาที่เรา เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา แป้นพิมพ์เนี่ยจะเป็นภาษาไทยเริ่มต้นนะครับ ผมก็มาแก้โค้ดใส่ตรงนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษเริ่มต้นนะครับ ส่วนอื่นๆผมก็ไม่ได้แก้ไขนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ชุดติดตั้ง Windows สำหรับคอมพิวเตอร์ที่ไม่รองรับ Windows 11 นะครับ สำหรับ คอมพิวเตอร์ที่ รองรับ Windows 11 นะครับ เราก็มาเลือกตัวนี้นะครับ มาเลือกตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ Sources นะครับ แล้วก็คัดลอก แล้วก็กลับมา แล้วก็มาเพจ นี่ จากนั้นเราก็เปิดไปดู นะครับ อันนี้สำหรับคอมพิวเตอร์ที่รองรับการติดตั้ง Windows 11 เราก็จะ ให้ตรวจสอบ TPM Secure Boot อะไรปกตินะครับ แต่ว่ามา ถึงขั้นข้าม ใช้ Microsoft Account เลยนะครับ ในส่วนของ User นี่ก็เหมือนกันโค้ดเหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็จะเหมือนกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ คิดว่าไม่ปลอดภัยนะครับ ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ต้องการจะใช้โค้ดนี้นะครับ ถ้าเกิด ใส่ไปแล้วนะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ sources ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปลบโฟลเดอร์นี้ทิ้ง เนี่ย เพียงที่นี่ก็ติดตั้งปกติเลยนานๆเลยนะครับ ไปตั้งค่าอะไรต่างๆ คีย์บอร์ดหลังจากที่ติดตั้ง Windows เสร็จ แต่ว่าถ้าต้องการ จะติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ ก็ใช้โค้ดเหล่านี้นะครับ ซึ่งโค้ดเนี้ย ก็เป็นโค้ดที่ดัดแปลงมาจาก Rufus นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ปลอดภัย แสดงว่าการ ใช้ตัวเลือกที่ Rufus เขียนลงบนแฟลชไดรฟ์ก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะครับ คือผมก็เอามาจากตรงนั้นนะ แล้วก็ Rufus เนี่ยเขาก็นิยมใช้กันทั่วโลกนะครับ ในการเขียนชุดติดตั้งของ Windows ลงบนแฟลชไดรฟ์นะครับ ครับเนี่ยก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ที่ นำไปใช้งานกันได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ หากมีข้อเสนอแนะประการใดก็สามารถ จะแสดงความเห็นเอาไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ ยินดีรับฟังทุกความเห็นนะครับ สวัสดีครับ